ใส่อันนี้นะครับ ดีดีดี
ผสมเข้าไปอีกนะครับ
ผสมอันนี้เพราะอันนี้น้อยมากมากนะ
Sorry ass DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Volkkubtv
วันนี้นะคะพี่โฟกกับมาม่าก้อยนะครับ จะมาทำ DIY My Unicorn นะครับนี่ พวกเรานะครับ ซื้อมาจากเซเว่นนะครับนี่
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
ตอนนี้นะคะพวกเราแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างในนะครับ มีอันนี้ให้นะคะมันคืออะไรเอ่ยมันเหมือนเป็นเหมือนช็อกโกแลตไหมครับหวานๆใช่ไหมครับ ข้างในนะครับจะเป็นช็อกโกแลตเป็นแท่งแบบนี้นะครับ ดูมีหลายรสมากเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรสส้มรสสตรอเบอรี่รสครีมนะครับ แล้วส่วนนี้เขาก็จะเป็นผงนะคะเป็นผงท็อปปิ้งมาให้เด็กๆได้ตกแต่งกันนะครับ พี่โฟกเดี๋ยวอันนี้ล่ะมันคืออะไรครับ
คนครับ
อันนี้มันจะน่าจะเป็นโคนไอติมเนาะ
ไหนขอลองแกะ
เดี๋ยวเราลองแกะดูนะครับ แต่มาว่าเราพี่โฟกอย่าบีบแรงนะคะ ไม่งั้นมันจะแตกแล้ว ice cream ของเรามันจะออกมาไม่สวยนะคะ โอ้โห โคนเราแกะออกมานะคะ มีทั้งหมด3สีด้วยกันนะครับ นี่ มันเป็นโทนแบบพาสเทลมากเลยนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ วิธีทำนะครับเขาบอกว่าให้เราวางโคนไอติมนะครับ ลงในช่องวงกลมก็คือช่องนี้นะ เดี๋ยวเราต้องกดตรงนี้ลงไปก่อน แล้วจากนั้นนะครับ เราก็ใส่เจ้าโคนนี้ลงไปเลยนะครับ สำเร็จไหมครับเนี่ย
มีอยู่ครับมีอยู่ครับ
ได้ ยังเหลืออยู่นะครับสตรอเบอรี่อ่ะเราใส่ครีมให้หมดเลยนะครับ ให้หมดหลอดเลยนะ
อุ๊ย เราจะใส่อันเดียวให้หมดหลอด
โอ้โห ปึ๊บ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  โอเค ต่อไปนะครับ เราก็จะเอาท็อปปิ้งตัวนี้นะครับ มาตกแต่ง ice cream ของเรานะครับ นี่ทุกคนดูหน้าตาเขาน่ารักจุ้งมุงจุ้งมิงมากเลยนะครับ พี่โฟกลองชิมคนแรกเลย เป็นไงเฮียโฟก
นม
เป็นกลิ่นนมใช่ไหมเป็นนมสตรอเบอรี่ใช่ไหมครับ น่าอร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับ
ต่อไปนะครับมาม่าก้อยนะครับ จะลองใส่พร้อมกัน3โคนเลยนะครับทุกคนครีมก็จะมี3รสแบบนี้นะครับพี่โฟกเดี๋ยวมาม่าจะช่วยพี่โฟกใส่ พี่โฟกใส่สีชมพูไปอันนึง แล้วมาม่าใส่สีส้มนะครับ ช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมือ
เดี๋ยวโฟกเอาไว้อยู่ข้างล่างนะครับ
มาม่าก็ใส่ไปนะครับ นี่ดูมาม่าใส่สวยอะโฟกของมาม่ารู้สึกว่ามันจะเป็นสีส้มกับสีม่วงนะ
นี่โฟกจะเอาเป็นสีเรนโบว์ สีชมพูแล้วรสนมนะครับ
พี่โฟกใส่หลายสีเลยนะครับตกแต่งให้สวยงาม อันนี้รสสีชมพูสวยจังเลยอ่ะทุกคนดูดิ นี่ออกมาก็เป็นสำเร็จแล้วนะครับ
ใส่อันนี้นะครับ ดีดีดี
ผสมเข้าไปอีกนะครับ
ผสมอันนี้เพราะอันนี้น้อยมากมากนะ
นี่ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ นี่ทุกคนดูสีสันน่ารักมาก สีพาสเทลนะคะ เป็นเหมือนแบบ ฟุ้งฟิ้งอ่ะ ยู <laughs> นิคอร์นมากเลยอ่ะ ต่อไปเราใส่ท็อปปิ้งลงไปนะครับ
ดีใส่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 ตรงนี้สิ
โอ้โหโอเค สวยงาม โอเค ได้ นี่ เสร็จแล้วนะครับ ไอติมสีพาสเทล น่ารับประทานไหมครับ พี่โฟกอยากจะกินสีอะไรครับ
สีฟ้า
สีฟ้า เอาสีฟ้าไปเลย แล้วส่วนม้าจะกินสีอะไรดีนะ สีชมพูเหมาะกับม้านะ ม้าเอาสีชมพูนะ เป็นไงครับ
อร่อย
ทุกคนเวลาเรากินของหวานนะครับ เราต้องทำยังไงบ้างครับ
แปรงฟัน
โหดูฟันพี่โฟก แล้วอย่าลืมบ้วนปากด้วยนะครับ ไม่งั้นฟันเราจะผุนะครับ นี่ สวยงามนะครับ แล้วอันสุดท้ายนี่มันเป็นของใครครับเนี่ย
ของโฟก
<laughs> โฟกจะเหมาเยอะเกินไปนะครับ
วันนี้เราขอจบการรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ชิงชิงชิง